สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกคู่ระหว่างสเตอัวบูคาเรสต์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมดริต้าจิลาน เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์เป็นฝ่ายต่อราคาที่1ลูกครึ่ง-5นะครับ จะลงเตะกันที่สนามสเตอัวเวลาตี 1:30ของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์พวกเขาจะพลาดใช้งานจอยสกิมดาวานะครับเซนเตอร์ฮาฟกับดาริอุสโลโอลาลุนะครับกองกลางตัวรุกที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ครับส่วนการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ ส่วนทีมเยือนดริต้าเกมนี้จะไม่มีเอลอนอิซูฟีผู้รักษาประตูที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนรวมไปถึงตัวทำเกมอย่างลิลิดอนบาลายนะครับที่ติดโทษแบนส่วนการจัดทัพในเกมนี้คาดว่าจะขนชุดที่ดีที่สุดลงสนามพร้อมกับวางระบบ 4-4-2 ครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับสเตอัวบูคาเรสต์หล่นมาเล่นยูโรปาลีกจากการแพ้กับสเกนดิยาด้วยสกอร์รวม1-3 กับการเล่นที่นี่ถือว่าพวกเขาจำเป็นต้องเน้นเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาครับเมื่อมองมาที่คู่แข่งอย่างดริต้าจิลานพวกเขาเจอของแข็งอย่างโคเปนเฮเกนและแพ้ทั้งสองนัดด้วยสกอร์รวม0-3 จนต้องหล่นมาเล่นถ้วยนี้เช่นเดียวกันครับ กับการเจอทีมที่มาตรฐานสูงกว่านับว่ายังมีปัญหาและแทบไม่สามารถเล่นในเกมของตัวเองได้แม้ทางสเตอัวบูคาเรสต์จะไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีครับแต่การได้เล่นในบ้านตัวเองต่อให้เรทราคาจะต้องลุ้นยิงขาดยังไงก็คุ้มค่ากับการเสี่ยงมากกว่าครับ เกมนี้ที่จะให้บอลต่อครับเห็นคนเลือกเชียร์สเตอัวบูคาเรสต์เหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ